โป๊ยเซียนดูท่าไม่ค่อยดีนะ หน้าฝนนี่จะว้าวุ่นกับโป๊ยเซียนมากเลย แต่ดูเนี่ยก็ไม่ไม่เป็นอะไรนะ ไม่ไม่อวบน้ำไม่เน่า แต่ต้นใหญ่เขานี่นี่ อันนี้ก็คืออวบน้ำแล้วก็น่าจะเน่าก็เลยตัดตัดตรงที่นั่นออก แล้วก็เอามาปักใหม่ไม่รู้จะติดไหมตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนั้นก็ปักติดใหม่ เอ้ย ปักใหม่ ไม่รู้จะติดไหมเนี่ย อันนี้ก็คือเอายอดเขาปัก แต่ตัวนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางให้สักหน่อย นี่ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยน เพิ่มกับมะพร้าวในดินให้หน่อย เปลี่ยนสลับกับตัวนู้นแหละ โอ้ย หนักเวอร์ หนักเวอร์เวอร์ อึ๊บ อืมนี่ที่เอาปักลงใหม่เนี่ย อันนี้ก็ปักให้เขาใหม่ ไม่รู้จะติดไหมนะ นี่ก็ดินเขารู้สึกจะแน่นแหละ เอาดินออกก่อน อะไรแถวนี้ทำไมกลิ่นเหม็นเหม็นบางทีดินเขาอ่าแน่นเกินไปก็ทำให้เขาน้ำไม่ระบาย อุ้ยหัก น้ำไม่ระบายเขาก็เลยชื้นแฉะ อุ้ยอะไรเนี่ยอืมเอาดินออกก่อน ดินแน่นเกินไปอืมดินแน่นไป แน่นไปแล้วก็อุ้มน้ำทำให้แฉะเนาะนี่เห็นไหมอืมเหม็นเหมือนซากอะไรเลยอืมเนี่ยเขาไม่ค่อยระบายออกนี่นะ <laughs> ไม่ต้องมาช่วยแม่เลย ตัวช่วยมาแล้ว ตัวช่วยมาแล้วค่ะ หน้าฝนทีไร เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ต้นอ่าโป๊ยเซียน จะคอย อืม เหมือนเป็น ดิน เออ อืม เสร็จเรียบร้อย โอ้ย เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย อ่า เอา กาบมะพร้าวลงผสมหน่อย เพิ่มความร่วนในดิน เนาะ อันนี้เอากาบมะพร้าวรองดินก่อน รองก้นกระถาง จะได้ระบายน้ำ เป็นดินแบบเหนียวเหนียวอ่ะ เออ อันนี้ก็ถอดออกไปเลย อืม อุ้ย กลัวเขาจะ เสีย <laughs> ก็เลยต้องรีบ เปลี่ยนนะ ดอกสีเหลืองดอกใหญ่ นี่ก็ เอามาจากน้าที่ประจวบ ไม่ต้องยุ่งลูก ไม่ต้องยุ่งนะครับ ไม่ต้องยุ่งเลย เอาโปะไว้หน้านี้เดี๋ยวก็มาน้อยก็มา เอาออก อ้าว เอานี้ ปักให้หน่อย ปักใส่นี่แหละกระถางเดียวนี่แหละ เวลาเผื่อเขาติด <laughs> ไม่ต้องยุ่ง เผื่อเขาติดค่อยแยกกระถางเนาะ อืม แล้วที่ปักไว้ก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ไม่ต้องยุ่งลูก ไม่ต้องยุ่ง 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 เสร็จเรียบร้อย อุ้ย อันเนี้ย น่าจะ ไม่เป็นไรเพราะว่าดูเขาไม่ช้ำน้ำนะคะ อืม ก็ นี่แหละ แต่ก่อนมีต้นเดียวก็พยายามแยกออก เพราะว่าเวลาหน้าฝนมาทีไรเป็นทุกทีเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนดินเขาไอ้นี่ด้วยแหละ ดินร่วน อืม ต้นนั้นก็ติดแล้ว ที่แยกออกไว้ อ่ะ ยกขึ้น อืม ยกขึ้นแท่น ยกขึ้นแท่น อึ๊บ โอ้ย อึ๊บ อืม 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 อันนี้ก็คือที่เอาลงใหม่ก็ติดแล้วนะคะ ดอกเขาสวยนะ แต่ก่อนดอกดกนี่ก็เริ่มออกใหม่อีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ